โอ้ยครับใส่แล้วเบาสบายมากเลยนะครับผม สวัสดีครับผมชาร์ปปี้แล้วตอนนี้คุณอยู่ใน ChappieChannel นะครับกับช่วง Chappiereview นะครับผมกลับมาแล้วกับวันนี้นะครับและวันนี้นะครับผมจะมีอะไรมารีวิวนั่นนะครับ อ่าบอกเลยว่าเซียนเซิร์ฟสเก็ตทั้งหลายนะครับผมว่าเทพเซิร์ฟสเก็ตทั้งหลายต้องพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับเพราะสิ่งที่ผมจะรีวิวนั่นคือเจ้าสิ่งนี้ครับผม นี่โอ้โห เป็นไงล่ะเพิ่งส่งมาถึงแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับผมและเราจะไปแกะกล่องรีวิวพร้อมๆกันเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับผมเมื่อมีอะไรมารีวิวใหม่ๆแบบนี้คุณจะได้ไม่พลาดนะครับอ่ะไป บอกเลยว่าส่งมาไกลนี่ เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง คืออะไร อู้นี่นะครับผม อ่ะวุกล่องก็ ยับเยินนิดหน่อยนะครับผม <laughs> นิดหน่อย กล่องยับเยินเยอะเลยนะครับเพราะว่าสินค้านี้นะครับส่งมาจาก ประเทศจีนนั่นเองนะครับผมนี่นะครับมันคือ Bicycle Helmet ครับผม เปิดดูว่ามันเป็นยังไง นี่ไง นี่ครับนี่ครับ เฮ้ย เฮ้ยสวยงามมันคือหมวกกันน็อกไว้ใส่เล่นเซิร์ฟสเก็ตนั่นเองนะครับหรือว่าไว้ใส่เล่นสเก็ตบอร์ดหรือว่า inline skate ได้หมดเลยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่า สวยมากนะครับผมซึ่งลายนี้นะครับเป็นลายแบบวู้นะครับเป็นลายแบบกราฟิกนะครับตรงนี้นะครับ สกรีนว่ากัฟนะครับเป็นแบบ สกรีนว่ากัฟนะครับผมนี่กัฟ สวยมากแล้วก็น้ำหนักเบามากๆครับผม น้ำหนักเบามากแล้วเนี่ย เบามากนะครับแล้วตรงนี้นะครับก็เป็นแบบ สายรัดนะจ๊ะตรงนี้ก็มีที่รัดคางตรงนี้นิ่มมากครับตรงที่รัดคางนิ่มมากครับผมแล้วข้างหลังก็มีแบบปรับได้นะครับผมมีตัวปรับได้นะครับผม นี่ครับปรับปรับเข้าออกได้ไหมครับผม ลองใส่ เฮ้ย เท่สวยด้วยเท่ด้วยนะครับผมอันนี้สีดำโอ้อ่ะแล้วเราไปดูนะครับว่ามันมีสีอะไรกันบ้างนะครับบอกเลยผมสั่งมาสามสีเลยทีเดียวครับผม ตัวนี้ก็มีสกรีนนะครับโอ้ขาวแบบขาวมากๆครับสำหรับไซส์ที่พี่สั่งมานะครับผมเป็นไซส์เป็นไซส์ L นะครับสำหรับที่พี่สั่งมานะครับเป็นไซส์ L นะครับมีสามใบตัวนี้เป็นสีขาว ที่แบบจั๊วเลยทีเดียว และอีกหนึ่งใบนะครับเป็นสีอะไรเดี๋ยวเราจะไปดู บอกเลยว่าถูกใจจี๊ดสุดๆนะครับผมอู้นี่ครับผมใบที่สามเป็นสีแดงเว้ย สวยมากเลยถูกใจแดงออกแบบแดงส้มๆนะครับข้างหน้ามีสกรีนนะครับเขียนว่า กัฟนะครับ จี ยู บี กัฟ อ่ะเดี๋ยวพี่ลองใส่ให้ดูดีกว่าเนาะขออนุญาตถอดหมวกนะครับผมอ่ะมันจะกระชับแค่ไหน นี่นะครับ อู้ เฮ้ยเบามากอะเบามากเหมือนไม่ใส่อะไรเลยสำหรับหมวกสำหรับเล่นสเก็ตยี่ห้อกัฟนะครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่า ถูกใจมากนะครับโดยราคานี้นะครับหมวกกันน็อกนะครับยี่ห้อกัฟนะครับเราจะไปดูสเปคกันนะครับว่าสเปคเป็นยังไงนะครับผมโดยสเปคของยี่ห้อกัฟนี้นะครับผมเป็นแบบนี้นะครับมีหลายสีหลายสไตล์นะจ๊ะมีมีสามสีครับผมแล้วผมก็สั่งมาสามสีเลยทีเดียวใช้ปีนเขาได้นะครับวัสดุเป็น พี ซี บวก อี พี เอส นะครับมีสีขาวสีแดงสีดำแล้วก็น้ำหนักเบาเพียงสองร้อยแปดสิบกรัมสองร้อยแปดสิบกรัมก็ประมาณสองขีดไม่ถึงสามขีดนะครับหรือ เก้าจุดเก้า ออนซ์นะครับผมโดยราคาที่พี่สั่งมานะครับผมราคาเต็มอยู่ที่เก้าร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะครับผมเก้าร้อยสามสิบเจ็ดบาทแต่ ตอนที่พี่สั่งนั้นนะครับลดราคาครับผมเหลือใบละสี่ร้อยหกสิบเก้าบาทครับสามใบก็จะเป็นราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด บาทนะครับมีค่าจัดส่งยี่สิบบาทและพี่ใช้โค้ดส่วนลดนะครับค่าจัดส่งอีกยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ใช้ Shopee Con นะครับอีกสามบาทนะครับเท่านั้นนะครับก็จะเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ บาทนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย ครับอ่าโอนเงินไปให้เขา <laughs> โอนเงินไปให้เขาสำหรับใครนะครับที่อยากได้หมวกดีๆแบบนี้นะครับก็ inbox มาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวพี่จะขายให้ในราคาถูกๆนะครับผม อ่ะพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นอ่ะที่พี่สั่งหมวกสำหรับเล่นสเก็ตบอร์ดมาแล้วนะครับก็เพราะว่าพี่วันแรกที่ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับพี่หกล้มเยอะมากแล้วก็แบบบวกกับอายุก็เยอะแล้วนะครับถ้าหกล้มด้วยหัวกระแทกขึ้นมาเนี่ย ก็บอกเลยว่าอาจจะเจ็บหนักได้นะครับ ก็เลยสั่งทั้งหมวกใส่ทั้ง safety นะครับ ถึงเราแบบเราพูดง่ายๆเราเล่นไม่เก่งเล่นไม่เป็นเนี่ย เราก็เน้นอุปกรณ์ป้องกันครับผมนั่นนะครับผมบอกเลยว่าจำเป็นอย่างมากนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เคยเห็นข่าวนะแบบที่เขาแบบเล่นสเก็ตหรืออะไรเนี่ยแล้วเขาไม่ใส่หมวกนะครับ ถึงกับแบบเออไปเลยนะครับแบบน็อกไปเลยอัมพาตไปเลยนะครับอาจจะไม่อยากพูดถึงเขานะครับ เราจะไม่เป็นนะครับ เราก็ป้องกันนะครับด้วยการป้องกันตัวเองนะครับนอกจากเราจะป้องกันตัวเองด้วยครับ บางทีอุบัติเหตุนะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากเราเว้ยมันอาจจะแบบเกิดขึ้นจากคนอื่นแบบบอร์ดพุ่งมาหาเขาล้มแล้วบอร์ดพุ่งมาชนเราอะไรเงี้ย พวกนี้ก็ช่วย safety ได้นะครับอ่านะครับ ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟสเก็ตหรือว่า inline skate นะครับโรลเลอร์เบดรวมไปถึงสเก็ตบอร์ดนะครับ ก็ควรจะใส่อุปกรณ์ป้องกันอย่างดีนะครับ ด้วยความหวังดีจาก ChappieChannel นั่นเองนะครับผม และนี่ก็คือคลิปรีวิวหมวกกันน็อคที่ถูกที่สุดยี่ห้อนี้ที่หาซื้อได้ <laughs> เออพี่รอประมาณ สองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์สองอาทิตย์กว่าๆนะครับ ประมาณเกือบเกือบยี่สิบวันนะครับ ก็รอได้นะครับสำหรับคนที่รอได้นะครับ ถ้าใครอยากได้ trick ดีๆแบบนี้หรือว่าชอบการรีวิวแบบนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ และอยากให้รีวิวอะไรครับ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปครับ สุดท้ายนี้ครับ ฝากดูแลสุขภาพครับ เล่นอะไรก็เล่นได้ จะเล่นกีฬา extreme ก็เล่นได้ แต่อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ผมไปไหนใส่แมสเล่นอะไรอันตรายก็ป้องกันตัวเองนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ inbox มาคุยกับพี่ได้ที่ Fanpage นะครับ เดี๋ยวพี่จะขายให้ราคาแพงๆ <laughs> อ่าวันนี้ต้องลาไปแล้ว บ๊ายบาย จะไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตต่อ มีหมวกกันน็อกแล้วเล่นท่ายากได้เลย Snap Show <laughs> อู้